สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถเกี่ยวเช่นเดิม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรถลอครับ รถเกี่ยวแตงลอ มองมาแต่ทางนี่ ยังแจ่มนะครับ ยังสวยเลย นี่ครับ อยู่ติดทางเลยนะครับนี่ ดูครับ รถเทรลเลอร์รถดำตั้งรับอยู่ฝั่งนู้นครับ อยู่ติดทางครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเฉนียงนะครับ บ้านเฉนียงตำบลบึงนะครับผมอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวพาชมรถรอกันหน่อย ทีมงานอะไรนี่ รอจัดรอจัด มองมาเห็นเป็นเด่นแต่ไกลเลยคันนี้ อะไรเนาะนี่ ทีมงานอะไรนี่ วัยรุ่นพันล้านมากันอย่างนั้นนะครับ อะไรครับนี่ วัยรุ่นพันล้านครับผม บายเสียบอล ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเจ็ด หกศูนย์สองสามนะครับผม รถเกี่ยววัยรุ่นพันล้านปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ รอจัดรอจัด เดี๋ยวจะพาไปชมตอนทำงานใกล้ๆครับ รอรอ เดี๋ยวสักครู่ครับผม ถอดรองเท้าก่อน ผมอยู่ที่ บ้านเฉนียงนะครับตอนนี้ ตำบลบึงอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับโอ้ดูข้าวครับพี่น้อง สวยงามครับนี่แต่เป็นข้าวมะลิครับ มีหนูหรือเปล่านี่ ทีมงานวัยรุ่นพันล้านครับรถเกี่ยววัยรุ่นพันล้าน ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ บายเสียบอล ผมก็เพิ่งจะมาเห็นเหมือนกันครับผม รถรอรถรอ ตั้งแต่ถ่ายทีมงานมานี่ พูดถึงรถอูนี่ ผมว่าคันนี้แหละครับ รอจัด พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาก็มาเอาฟางครับ ไปให้วัว นี่ครับ วัยรุ่นพันล้านครับ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเจ็ด หกศูนย์สองสาม บายเสียบอลนะครับ ดูป่าเขาครับ เลนทั้งคันนะครับผม สวยจัดสวยจัด น้ำเกี่ยวแล้ว สีสันสวยงามครับโดดเด่น ครับ วัยรุ่นพันล้านครับ อู้ดูกล่องฟางโหจัดโหจัด สวยงามครับ ตั้งแต่ถ่ายรถมานี่คันนี้ โอ้ถือว่าหล่อจัดครับผม มีปลาคาร์ฟด้วย ทีมงานวัยรุ่นพันล้านครับ บายเสียบอล โอ้ มาจากจังหวัดอะไรนี่ครับนี่โอ้นี่ ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นครับ เอ๊ะไม่รู้วิ่งนี้จะเป็นวิ่งสุดท้ายหรือเปล่านี่ น่าจะเป็นวิ่งสุดท้ายครับ น่าจะได้ไปชมตอนถ่ายข้าวอยู่นะผมว่านี่ น่าจะได้ไปชมตอนถ่ายข้าวครับ เอ๊ะ รอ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  เจอแบบนี้สุดจัดประหลัดไม่ต้องบอกครับผมแบบนี้นี่ ดูกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเป็นเลดเงาครับกระจังหน้าเป็นเลดเงา ส่วนระบบครอบตัวนี่จะเป็นเลดด้านครับ รอแบบดุดันครับผมแบบวัยรุ่นครับผม โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วคันนี้ ไปเสียบอลนะครับ สำหรับเชื้อเพลิงจากดูไบเท่านั้นเออที่เด็ดที่เด็ด วัยรุ่นพันล้าน เดี๋ยวพาไปชมตอนถ่ายข้าวครับ ตามมาเลยครับ โบลั่นลั่นนะโบลั่นลั่น เครื่องก็น่าจะเป็น เจ โอ แปด ซี ครับเทอร์โบ สองร้อยเจ็ดแรงไปแล้วไปกันนะ อ๋อไม่ต้องบดเลยครับไม่ต้องบด เป็นกันแบบ สดๆแล้วครับ สุดจัดครับผม ค่ายนี้ไม่ธรรมดาครับ ใหญ่จัดรอจัด โอ้ ได้ชมการถ่ายข้าวพอดีครับ แม่ เพื่อนๆท่านใด ศึกษามาครับในค่ายนี้ ผมว่า เขานี่ยังโลเลยครับ ไม่ธรรมดาครับผม ดูรถทีมงานครับ เยอะมากครับรถทีมงาน อันนี้น่าจะได้มาถ่ายสายแยงเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูตอนถ่ายสายแยงครับ ผมอยู่ติดถนนเลยครับนี่ถนนลาดยางครับผม บ้านเฉนียงนะครับ ตำบลบึง อำเภอขวาวสินนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยว ได้มาชมแบบเต็มๆเลยตอนนี้ น่าจะได้ถ่ายข้าวลง พาแยงนะครับ พาชมเต็มๆเลยครับผม รถเกี่ยววัยรุ่นพันล้านว่ากันอย่างนั้นนะครับ โอ้มีทีมงานครับผม ทีมงานเตรียมพร้อมมากครับ ทำงานแบบ เป็นทีมครับผม เดี๋ยวมาชมตอนถ่ายข้าวครับ เราจัดเราจัด ผมดูตอนถ่ายข้าวครับ ถ่ายแล้ว อันนี้ถ่ายลงผ้าแยงแล้วครับเดินผ่านเลยนะครับ โอ้จะหลบเสาไฟยังไงครับนี่ วัยรุ่นพันล้านครับผม อันนี้จะหลบเสาไฟยังครับอันนี้ถ่ายลงลงผ้าแยงนะครับ สบายเลยครับ ไม่ต้อง เขี่ยมากครับเจ้าของนานี่ไม่ต้องเขี่ยมาก ถ่ายไว้ให้เป็นแถวไว้เลยครับ สุดจัดสุดจัด ดูครับดูการถ่ายเข้าเขาครับ หล่อจัดมากครับ นี่ครับถ่ายเข้า เออ สบายนะครับเจ้าของนานี่ ไม่ต้องเกลี่ยเยอะครับแบบนี้โอ้สบาย นาติดถนนมันก็มีข้อดีอย่างนี้แหละครับผม แม่ ต้องหลบรถแป๊บนึงครับ ก็ ถ่ายข้าวเสร็จก็น่าจะได้ ย้ายที่ครับท่านเลิกเตรียมตัวแล้วข้างหลังผมนี่ ถ่ายข้าวนะครับนะครับ วัยรุ่นพันล้านนะครับ โอ้ บายเสียบอลศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดเจ็ด หกศูนย์สองสามนะครับ เมดอินอยุธยาครับโอ้มาจากอยุธยาครับผม วัยรุ่นพันล้านนี่ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมใหม่ล่าสุด โอ้ยนี่สุดยอดมากครับ มาดูด้านหลังกัน เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี นะครับ เทอร์โบสองร้อยหกสิบแรงม้า ปั๊มไฮดรอลิกสองตัวนะครับซ้ายขวา ครับปั๊มไฮดรอลิกสองตัวนะครับซ้ายขวา อู้ระบบเผานี่ถือว่าเนี้ยบครับ เก็บสายพานเก็บ ท่อไฮดรอลิกเนี้ยบมากครับ ระบบเผานี่ สวยงามครับผม นะครับ มาจากเมืองกรุงเก่าอยุธยานะครับผม ทีมงานวัยรุ่นพันล้านครับ ดูรถเกี่ยว ตีนแผดยังฟิตยังเปรี้ยครับ โอ้ หล่อจัดหล่อจัด มาเจอออนิว หาชมยากครับ ตอนนี้มาเกี่ยวข้าวอยู่แถวบ้านเฉนียงครับผม ตำบลบึงอำเภอเขาศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อนๆท่านใดอยากเจอคันนี้ก็ ผ่านไปผ่านมาแวะมาชมได้ครับอยู่ที่บ้านเฉนียง อ่าจะยังไงต่อครับนี่ แยงแยงแยงหมดแล้วครับ จะยังไงต่อหรือแกจะถอยครับ อันนั้นเทเลอร์ครับเตรียมเตรียมที่จะย้ายไปแปลงอื่นนะครับเทเลอร์ พี่ร็อกครับพี่ร็อก จากอยุธยานะผมทีมงานนี้มักจะอยู่ เมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ว่ากันอย่างนั้นครับ มาทำมากินในดินแดน อ่าถิ่นช้างใหญ่ ก็ ขอให้ทีมงานประสบผลสำเร็จสำเร็จนะครับในกับการเกี่ยวข้าวปีนี้ นะผม ชาวไร่ชาวนาก็ทำไร่ทำนาก็ปีนี้ก็ผลผลิตได้ดีครับผมแต่ว่าราคาข้าวก็อย่างว่าครับ ราคาไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าผลผลิตค่อนข้างที่จะดีครับปีนี้ เรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ครับปีนี้ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับบรรลุผลสำเร็จเรียบร้อย นะครับ ขอฝากเพื่อนๆด้วยครับที่เข้ามารับชมในช่องของผมก็ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ ในช่องของผมลอโหลรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ อ่าคลิปนี้ก็จะขอลานะครับผมเสร็จภารกิจเรียบร้อยกับ เจ้าวัยรุ่นพันล้านครับผม ชื่อนี้จำด้วยนะครับ ลาไปกับภาพสวยๆภาพนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ